เทวดาจ๊ะจ๋าตอน ดนตรีไทย ดนตรีสากล
เอาละจ้ากิจกรรมประจำหมู่บ้านที่จะจัดอาทิตย์หน้านี้โรงเรียนของเราอ่ะให้แต่ละห้องส่งการแสดงเข้าร่วมด้วยนะจ๊ะ
เฮ้
เพราะฉะนั้นครูขอมอบให้ดวงดีกับดวงเด่นน่ะช่วยกันคิดการแสดงนะ
ครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วเราจะจัดการแสดงอะไรดีล่ะครับลูกพี่ดวงเด่น
โอ้โหยแน่นอนที่สุดก็ต้องเป็นวงดนตรีสากลเล่นเพลงป๊อปหวานซึ้ง <laughs> แล้วฉันน่ะจะแสดงฝีมือโซโล่กีตาร์ให้ดู
โหย แต่ดวงดีว่าน่าจะเป็นการแสดงดนตรีไทยนะ จะได้เป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่ดี ดวงดีจะได้เดี่ยวระนาดให้สุดฝีมือเลย
นี่ดวงดีพูดแบบเนี้ยหาว่าดนตรีสากลไม่ดีตรงไหนอะ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่เป็นวัฒนธรรมตะวันตก เราน่าจะแสดงออกถึงการสืบสานวัฒนธรรมไทยนะ
โถยดนตรีไทยมีแต่เพลงเอื่อยๆเฉยๆน่าเบื่อ
โธ่ดนตรีสากลน่ะก็มีแต่เพลงป๊อปอกหักไปวันๆ ไม่เห็นจะทำให้ประเทศชาติมีอะไรดีขึ้นเลย
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆกันก่อนเปียว่านะให้ทั้งสองคนเนี่ยเล่นดนตรีประชันกันเลยดีไหม
ดี แล้วจะให้ใครเป็นกรรมการล่ะ
ก็ต้องให้ท่านเทวดาเป็นกรรมการสิ
ได้
ได้พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน นี่ท่านเทวดาแต่งชุดไทยมาแบบเนี้ยจะเข้าข้างดนตรีไทยหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วง ถึงแต่งตัวแบบนี้ฉันก็ฟังเพลงทุกแนวนะขอบอกโฮ้ยเอาละกติกาก็คือให้ทั้งสองเล่นเพลงอะไรก็ได้ที่ตัวเองถนัดประชันกันคนละท่อน พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เริ่มได้ โอ้โห ดวงเด่นเริ่มก่อนด้วยเพลงซึ้งหวานบาดลึก
ไงล่ะดวงดี
คราวนี้ดวงดีโต้กลับด้วยระนาดที่หวานซึ้งอบอุ่น
ไงละดวงเด่น
หน่อย งั้นต้องเจอแบบนี้
โอ้โห รอบนี้ดวงเด่นใช้เพลงร็อกดุเดือดกระแทกอารมณ์
นี่ต้องเจอแบบนี้ ดนตรีไทยเอื่อยเฉื่อยจะสู้ได้ไหมล่ะฮะ
ได้เลย
สุดยอด ดวงดีโต้กลับด้วยการประชันเพลงดนตรีไทยสุดมัน
เฮ้ย อะไรกันน่ะ ดนตรีไทยมีจังหวะเร็วๆแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห ทั้งสองคนสุดยอดไปเลย ท่านเทวดาจะตัดสินว่ายังไงล่ะครับ
หนักใจนะเนี่ย เล่นดนตรีเก่งกันทั้งสองคนเลย เอาเป็นว่าฉันตัดสินให้ ลุ้นหน่อยสิ
ดวงเด่นดวงเด่น
ดวงเด่นลูกพี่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 ดวงเด่น
ดวงเด่นดวงเด่น ดวงเด่น ดวงเด่นดวงเด่น
เสมอกัน
อ้าว
โอ้ย
แล้วแบบเนี้ยใครจะเป็นตัวแทนห้องล่ะครับ
ก็เธอทั้งสองคนไงเป็นตัวแทนห้อง
ฮะ
ถึงจะเป็นเครื่องดนตรีต่างชนิดกันแต่ก็ใช้โน้ตเหมือนกันถึงจะชอบดนตรีคนละแนวแต่ก็เป็นเสียงเพลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็น่าจะเล่นด้วยกันได้
ใช่ใช่ลูกพี่ เดี๋ยวนี้เปียเห็นเขาเล่นดนตรีไทยผสมดนตรีสากลเยอะแยะไป
อืม ก็ได้ครับฮะว่าไงล่ะดวงดี
สบายมาก
ดี ดนตรีมีคุณค่าทุกอย่างไปจะดนตรีไทยหรือสากลก็สร้างคนได้ผสานเข้าสากลปนแบบไทยเป็นดนตรีแนวร่วมสมัยของเหล่าชนเช่นนี้แหละ